สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กันที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
บ้านพักเด็กและครอบครัว
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันนะคะว่าบทบาทของนักสังคมสงเคราะห์ที่บ้านพักเด็กเป็นยังไง
ไปกันเลย
พี่ชื่ออับดุลลาฟิเจดอลอตำแหน่งนักจิตวิทยา ทำงานอยู่หน่วยงานคือบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปัตตานี กรมกิจการเด็กและเยาวชน
กดาเนาะสุรดาการีเป็นตำแหน่งนักสังคมสงเคราะห์ก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันกับพี่บัสซี กดาก่อนแล้วกันว่าเพราะว่าเป็นนักสังคมโดยตรงอ่ะเนาะก็หน้าที่หลักๆก็คือให้การเขาเรียกว่าอะไรมันมีสองหมวดในพรบก็คือสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเนาะในในสองหมวดนี้เราไม่ใช่คุ้มครองเฉพาะเด็กอย่างเดียวหรือคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กเนาะอันนั้นจริงๆแล้วมันเป็นขั้นตอนแรกซะมากกว่าแต่พอลงลึกๆเข้าไปเนี่ย เราก็เปรียบเสมือน เป็นบุคลากรที่จะต้องช่วยในครอบครัวเขาด้วยเนาะซึ่งมันก็จะมีกลไกที่จะต้องนำมาใช้หลายอย่างต้องมีเครือข่ายหลายด้าน เนาะเพราะว่าเด็กหนึ่งคนเนี่ยมันมีผลกระทบรอบด้านของมันอยู่แล้ว จ้ะอันนี้ก็คือหน้าที่เบื้องต้นของนักสังคมสงเคราะห์หรือเรียกสั้นๆก็คือเป็นนักจัดการทรัพยากร
ของพี่เนี่ยคือจะตำแหน่งนักจิตเนาะแต่ว่า
อ่า
ทำงานพ่วงไปด้วยคือช่วยช่วยงานสังคมสงเคราะห์ นักจิตก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบำบัดฟื้นฟูหรือว่าการทำกิจกรรมกับเด็กที่เข้ามาอยู่ในบ้านพักก็คือเด็กที่เข้ามารับการคุ้มครองสวัสดิภาพหรือว่าการสงเคราะห์ในบ้านพักเนี่ยคือเราก็จะมีการจัดกิจกรรมบำบัดฟื้นฟูเพราะว่าเด็กแต่ละคนก็คือจะมีพฤติกรรมหรือว่าความเสี่ยงใน ความเครียดหรือว่าสภาวะที่เจอข้างนอกคือเราก็มาปรับพื้นฐานในนี้
เทคนิคกับทักษะเหรอทักษะอย่างนั้นนะมันมันมันเป็นอย่างแรกที่เราจะต้องมีเนาะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปการเขาเรียกว่าเรื่องบุคลิกภายนอกอ่ะมันก็สำคัญเนาะเรื่องไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทางแววตาการแต่งกายแม้กระทั่งน้ำเสียงเวลาที่เราคุยกับเด็กเองในเวลาที่เขาอยู่ในสภาวะ เขาเรียกว่าได้รับการได้รับผลกระทบทางด้านร่างกายหรือจิตใจมันก็ใช้ทักษะของการเขาเรียกการพูดคุยหรือการเขาเรียกสร้างสัมพันธภาพเบื้องต้นเนาะ จริงๆแล้วบ้านพักเด็กมันก็ไม่ได้ทำงานเฉพาะในหน่วยงานที่ดูแลเด็กเฉพาะภายในเนาะเด็กและครอบครัวที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเราก็จะต้องดูแลควบคู่กันไปด้วยฉะนั้นเรื่องเรื่องทักษะการสร้างสัมพันธภาพไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวหรือกับเครือข่าย มันก็มีความสำคัญอยู่แล้วส่วนในเรื่องเทคนิคเนี่ยเทคนิคมันก็ขึ้นอยู่กับ
แต่แต่ละคน
บทบาท อ่าขึ้นอยู่กับบทบาทด้วยขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆด้วยว่าเราจะเป็นแนวหน้าหรือเราจะเป็นแนวหลังเพราะว่าบางสถานการณ์เราก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นทุกครั้งเวลาเราลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์รายวันที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราว่าพื้นที่ที่เรากำลังจะลงเนี่ยเป็นยังไงเพราะการทำงานของนักนักสังคมสงเคราะห์เวลาลงพื้นที่ไปเนี่ย
และ แล้วก็สถานการณ์
มันก็เสี่ยงเนาะมันเสี่ยงอันตรายมันเสี่ยงกับชีวิตและทรัพย์สินของเราด้วยอย่างนี้ค่ะ แล้วเทคนิคของวิปัสสิ
ก็คล้ายๆกับของกาดาคือในแต่ละวันที่เราทำงานไปก็คือเราไม่สามารถที่จะบอกว่าเราจะต้องใช้เทคนิคแบบนี้ตายตัวได้เราก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์ตอนนั้นว่า
อืม
อะไรเกิดอะไรเกิดขึ้นเราก็เลยแบบต้องตามตามสถานการณ์
อืม
มืออย่างแรกคือ เราก็การสังเกตการสัมภาษณ์การเยี่ยมเวลาเราเยี่ยมบ้านเราสังเกตสัมภาษณ์ตัวตัวที่เป็นเคส ชุมชนเครือข่ายอะไรประมาณนี้ เป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนให้เราได้งานนั้นๆ
เครื่องมือของอาดาส่วนหนึ่งนอกจากโทรศัพท์เนาะซึ่งเป็นซึ่งเป็นเครื่องมือที่มันเร็วทันเวลา
อืม อืม
เนาะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไลน์ก็ดีหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เรามี ว่าเครือข่ายเราเขาเรียกว่าอะไรที่พร้อมที่จะ ให้ความช่วยเหลือในการทำงานของนักสังคมของบ้านพักเด็กเนาะเครื่องมือที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวิชาในตัวเรานี่แหละว่าเราจะต้องรู้ด้วยว่าหน่วยงานของแต่ละหน่วยงานที่เราจะไปติดต่อประสานงานเขาทำหน้าที่อะไร
อืม อันนี้สำคัญ
เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราเราหนึ่งเราไม่รู้จะไปปรึกษาใครเพราะว่าเราต้องยอมรับก่อนว่าบ้านพักเด็กไม่สามารถทำงานได้ ทำงานด้านการแก้ไขและป้องกันเด็กได้หน่วยเดียว
คนเดียวเราไม่สามารถเออ
ฉะนั้นหน่วยงานหลักๆที่บ้านพักเด็กจะต้องรู้จักว่าเขาสามารถเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือเด็กและครอบครัวยังไง เหมือนอย่างเช่นตำรวจโรงพยาบาล ศาลไม่ว่าจะเป็นศาลจังหวัดหรือศาลเยาวชนและครอบครัว เนาะรพสต
อืม
ในพื้นที่ย่อยๆไปกว่านั้นอีกด้านอปท เทศบาลตำบล เนาะเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านก็คือนี่แหละเป็น
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
เป็นองค์ความรู้หรือเป็นเครื่องมือในการทำงานชั้นดีเลย
ที่คอยช่วยเหลือทับขับเคลื่อนไปด้วยกัน
ใช่ ใช่เพราะว่ามันมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปรับเด็กมาคุ้มครอง เพราะว่าความสูญเสียที่เรามองไม่เห็นในเรื่องของความรู้สึก หรือความคิดของเด็กที่อยู่ข้างในอันนั้นคือเรามองไม่เห็นเนาะการที่เราจะไปแยกเด็กออกมาจากครอบครัวเขาจากพื้นที่ที่เขาเคยอยู่ มันเป็นอะไรที่ ที่ต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงกับเด็กเยอะขึ้นอยู่กับปัญหาที่เด็กเจอและช่วงวัยด้วย เยอะเนาะปัญหาอุปสรรคเนี่ยเยอะ
ปัญหาอุปสรรคนี่คือเยอะมากยิ่งสถานสามจังหวัดเนี่ยคือหนึ่งปัญหาอุปสรรคคือสถานการณ์และหนึ่ง
อืม
ว่าแต่ละครั้งที่เราจะลงพื้นที่เนี่ยเราจะต้องสอบถามข้อมูลจากเครือข่ายเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ในสถานที่ตรงนั้นว่าเออวันนี้เราจะลงไปพื้นที่เราเราสามารถที่จะลงได้ไหมในเขตนี้อะไรประมาณนี้หนึ่งสถานการณ์สองในช่วงโควิด ว่าในช่วงโควิดเนี่ยคือถึงแม้จะเป็นช่วงโรคระบาดติดโควิดแต่เราก็ต้องลงพื้นที่ถ้ามีเคสด่วน
ปัญหาอุปสรรคอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไร การให้ความร่วมมือในพื้นที่
อืม
เพราะว่าบางครั้งไปเจอครอบครัวที่ในพื้นที่ในพื้นที่เขาเขาเรียกว่าอะไรมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดี เราในฐานะที่เป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยบางครั้งลงพื้นที่ไป ครั้งเดียวอาจจะได้ข้อมูลที่ยังไม่
อื
complete หรือยังไม่ครบอะ
ม
ยังไม่ครบทีนี้มันก็ต้องใช้เทคนิคแล้วแหละ ว่าเราจะให้ใครเป็นคนไปถามแทนเราหรือไม่ถ้าดูแล้วว่าในพื้นที่เริ่มไม่ให้ความไว้วางใจกับเจ้าหน้าที่ เนาะ เราก็จะต้องหาคนคนนั้นให้เจอ นี่คือปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งเนาะกับสอง การทำงานโดยขาดความเข้าใจเหมือนเมื่อกี้ตอนแรกที่บอกไปว่าบ้านพักเด็กจะไปทำงานกับหน่วยงานไหนหรือองค์กรไหนเราก็ต้องรู้ว่าเขามีภารกิจอะไร
อืม
เนาะเราสามารถดึงศักยภาพอะไรในตัวเขาเพื่อมาช่วยเหลือเด็กที่เราดำเนินการคุ้มครองอยู่มันก็เหมือนกันบางครั้งเนี่ย หน่วยงานอื่นเขาไม่รู้จัก ว่าบ้านพักเด็กอะทำอะไร บางคนก็ยกหูมาจะเอาเด็กมาส่งจะเอาเด็กมาส่งโดยที่ไม่ได้ศึกษาขั้นตอนหรือวิธีการก่อน เนาะบางครั้งเนี่ยการให้ความช่วยเหลือเนี่ยบางครั้งมันเป็นการไปรังแกเขาซ้ำ เราก็เลยจะต้องไปสร้างความเข้าใจกับในพื้นที่บ่อยๆนะให้ความเข้าใจบ่อยๆว่าการทำงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเวลาเด็กไม่มีใครดูแลแล้วจะมาส่งไว้ที่บ้านพักเด็กอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันมันสามารถเข้าไปก่อนหน้านั้นตรงที่เราสามารถไปทำงานเชิงครอบครัวก่อนไปดูซิว่าความเปราะบางในครอบครัวเขามันอยู่ด้านไหน
อืม
ในพื้นที่ช่วยประคับประคองให้ครอบครัวไม่ต้องถูกแตกแยกได้ไหม
อืม
เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการไปให้ข้อมูล แล้วก็ช่วยกันระดมทรัพยากรเหมือนที่บอกนะคะ นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นจุดเด่นของนักสังคมกับนักจิตวิทยาที่อยู่ในบ้านพักเด็ก ในเรื่องที่การประสานทรัพยากร
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ